Yeah นะ I have a camera.
Okay.
Danny กินปาท่องโก๋อร่อยมาก
You are my angel babe.
โอ้
เหมือนช่วงนี้เราซวยกับเรื่องรถมากเลยเว้ยทุกคน แล้วรถชนค่ะ
รถชนค่ะ
เราแอบไปซื้อของขวัญคริสต์มาสมาให้ Danny
โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเปลี่ยนยางรถยนต์กันเนาะเราก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะมาแชร์ว่าแบบคนที่เขาอยู่ในประเทศเมืองหนาวเขาต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง เวลาช่วงที่มันแบบกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งอย่างที่คนที่นี่ต้องทำเลยก็คือการเปลี่ยนยางรถยนต์ เนื่องจากว่าเวลาหิมะมันตกอ่ะบางทีหิมะมันเกาะถนนมากๆ แล้วมันทำให้ถนนมันลื่นนะคะล้อของเราอ่ะมันต้องเหมือนแบบ ทำให้มันมีตัวเกาะถนนให้มันดีขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเหมือนกันเออแต่คือมันจะเกาะถนนได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนเป็นกฎหมายเลยว่าต้องเปลี่ยน ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เราก็เลยเออต้องรีบออกมาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอยากอยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังเนอะไม่รู้ว่ามีใครอยากรู้หรือเปล่าแต่ว่าอยากมาเล่าให้ฟัง ถ้าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะตำรวจเขาจะคอยไปเหมือนแบบอยู่ตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบ randomly คอยเรียกคนมาเช็คไปต่อทะบงทะเบียนอะไรทุกอย่างครบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเช็คเหมือนปกติที่เช็คเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเช็คว่าได้เปลี่ยนยางรถยนต์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายังไม่เปลี่ยนเราก็ต้องคือต้องจ่ายค่าปรับแล้วเพราะว่าหลังจากนี้มันจะเป็นการผิดกฎหมายแล้วนะคะ กำลังจะเปลี่ยนยางให้เราแล้วนะคะ น้องคนหล่อแล้ว เราเปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เรากลับบ้านไปแล้วก็คือจะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้า ก็คือพวกแบบสเวตเตอร์ top coat พวกอะไรพวกเนี้ยก็คือต้องเอาออกมาไว้ข้างนอกแล้วเออแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้คือไม่สามารถโชว์ได้เพราะว่าหิมะมันยังไม่ตกเนอะคือเวลาจอดรถไว้ตอนกลางคืนนะคะ ถ้าวันไหนที่แบบถึงจะไม่ได้หิมะตกหรืออะไรบางทีอ่ะการที่จอดรถทิ้งไว้ข้ามคืนอะไรเงี้ยมันอาจจะหนาวเกินไปแล้วมันทำให้ที่ปัดน้ำฝนมันแข็งนึกออกไหมทุกคน แล้วมันก็จะติด ซึ่งมันอาจจะทำให้ที่ปัดน้ำฝนมันพังได้อะไรเงี้ยบางคนตอนกลางคืนอ่ะเขาก็จะเหมือนยกขึ้นมาไว้ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เป็นความหมายของการยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นของคนที่นี่อ่ะก็คือเหมือนแบบสมมติรถคันหนึ่งที่เขาไปจอดรถในที่ที่มันไม่ควรจอด คนที่เนี่ยเขาจะเป็นการแบบส่งสัญญาณเตือนกัน เขาก็จะไปหยิบที่ปัดน้ำฝนของรถคันนั้นนะขึ้นตั้งไว้เป็นการบอกให้รู้ว่าเออเนี่ยอยู่ทำแบบเนี้ยจอดตรงเนี้ยไม่โอเคนะอะไรเงี้ยก็คือนั่นแหละคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
ไป ที่บ้าน
คนตอนนี้ก็คือเรากลับมาที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ได้เคลียร์ตู้เสื้อผ้าบางส่วนแล้ว ในส่วนของเสื้อผ้าจริงๆในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยเยอะหรือเปล่าเยอะไหมนะ อันนี้ก็คือเป็น top coat แล้วก็ตรงนี้ผ้าพันคอถุงมือหมวกอะไรพวกเนี้ย ก็จากที่อยู่มาประมาณปีหนึ่งก็อันนี้แหละ basic ที่ส่วนใหญ่ที่เขาจะทำก็คือเปลี่ยนยางรถยนต์
เซ็ตเสื้อผ้าหน้าหนาวหน้าร้อนเอามาสลับกัน เช็คพวกแบบ aircon heating system ว่ามัน work ไหมใช้ได้ปกติไหมเพราะว่าถ้าถึงเวลาที่แบบมันหนาวมากจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันมันอาจจะ freeze หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะซ่อมยากขึ้นไปอีกนะคะเราก็ต้องเช็คก่อน
ก็เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าเราจะเอาทั้งหมดใส่เข้าไปได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพวกของเล็กๆก่อนละกันเนาะจะขอเป็นผ้าพันคอ และในส่วนของ top coat นั้น
เราก็จะขออนุญาตเอาออกไปไว้ด้านนอกนะคะ
ในส่วนของกางเกงเราก็จะเอาไว้อีกตู้หนึ่งเนาะขอพับเก็บไว้ด้านบนเลยละกันแล้วควรจะเรียงตามสีดีไหมอ่ะ เพื่อนๆมีใครเป็น โอ ซี ดี หรือเปล่า คือจะบอกว่าเราอ่ะไม่ใช่ แต่คือเราก็รู้สึกว่ามันสวยดี แต่เราก็จะรู้สึกว่ามันจะสวยอยู่แค่ตอนที่เราจัดเสร็จนี่แหละ ใส่ไปก่อน อย่างน้อยมันก็สวยตอนนี้ สวยให้เพื่อนๆได้ดู เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันเดียวที่มันจะดูเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนี้ก็คือจะไม่เป็นแล้วนี่ทำอะไรอ่ะ
I'm cooking.
Melbourne the whole apartment มากๆเลย นอกจากเรื่องนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
Oh, also uh, in Bulgaria, like more on the countryside, the people who live in houses, they prepare food in their basements.
โอ้
Yeah,
in a jar ใช่
in in jar in a jar, yeah.
ค่ะ
In the States for the cold winter because in the past people they depend more on uh, ag- their agriculture and their fields.
อ่าเขาจะ it's only one season that they can do the whole
Yeah, yeah, exactly. Yeah.
ก็คือเหมือนเป็นการถนอมอาหารเขาก็จะเอามาเก็บไว้ในพวกแบบขวดโหลหรืออะไรอย่างงี้เนาะตามที่ Danny บอก You worry about your chicken เนาะ
Bye. <laughs>
คน
Kojang.
โคตรจังหิมะตกแล้วเฮ้ยอยานะอยานะ I have a camera นะ
Okay, camera is expensive.
ทุกคนปีนี้หิมะมันมาช้ามากเลยอะแต่ keep walking จะไปกินปาท่องโก๋
Patango? What does it mean?
The bread ไง the sweet bread
โอ้ อร่อยมากกินปาตังโก
in Thai is
Danny กินปาตังโกอร่อยมาก
จริงๆอ่ะมันตกตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณกลางคืนแล้วแหละ แต่ว่ามันมืดแล้วไงก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดู วันนี้ว่าจะตื่นมา จะเดินไปซื้อขนมปัง เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูด้วย จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่ actual first snow มันตกไปแล้วเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว แต่คือมันตกมาแบบแค่นิดเดียวอ่ะทุกคน หลังคายังไม่ทันขาวเลยแล้วมันก็กลายเป็นฝนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยขอเรียกรอบนี้ว่าเป็น first snow แล้วกัน หนาวมากมือแข็งไปหมดแล้ว
Half snowman. <laughs>
พอเลยอุ้ยอุ้ย พูดจะกินปาท่องโก๋
Me หิวมาก
ปาท่องโก๋อร่อยไหม
อร่อย
How อร่อย
อร่อย like อร่อยอร่อยอร่อย
คือหน้าตามันไม่ได้เหมือนปาท่องโก๋หรอกทุกคนแต่คือรสชาติมันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
Mm. <laughs> It was going to be a good end of the video.
มันดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ปะแต่ตรงเนี้ยคือมันลื่นมากเลยเว้ย
Here is even bigger, but it's gonna crack. It's all water.
โอ้ยไม่มีปาท่องโก๋
ใช่
อดกินเลย
Probably on the weekend they have it.
ไม่เป็นไร To show everyone the snow.
ใช่
<laughs> ไป let's go home.
Let's go.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
And a happy new year.
We wish อ้าวไม่ต้อง one more time go นี่ Danny กำลังทำความสะอาดรองเท้าให้นะคะ น่ารักที่สุด น่ารักจังเลยนะเนี่ยเหมือนเขี้ยวจัง
What are you gonna do, babe?
ก็เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของมาแบบตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วก็ตกแต่งบ้านเราเพิ่มกันนิดหน่อยคือจริงๆอ่ะเรามีของจากแบบตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็คือยังมีอยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมว่าจะซื้ออะไรมาตกแต่งเพิ่มเติมได้บ้างอ๋อไปหรือยัง
Eh. Just wash my hands because of the fog. See you in Jumbo.
โอเค bye อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ You choose แล้ว I cannot choose แล้ว
Okay, this is gonna be for my mama and my sister.
โอเค
This one gonna be for us.
โอเค ได้
Bye bye.
ได้ สวยปะ
Yeah, I like this gold color, color also.
นี่ก็สวย สวยไปหมดเลยอยากได้ทุกอันเลย
Buy them all.
<laughs> I don't like to walk in this kind of glass area เลย
Yeah, I already hit uh, with the cart a few times. <laughs> Need to be very careful.
<laughs>
Funny pa?
You are my angel, babe.
Oh,
<laughs> Sorry, sorry,
I'm your angel with one eye.
sorry, sorry.
Zepna.
เลยอะซานต้าแต่ expensive มากอะประมาณแบบพันหกอะทุกคน
Yeah.
น่ารักอะเอาปะ
เอาไหม
เอาปะ
Okay, let it be this one, yeah.
ทุกคนคือมันเก๋มากเว้ย คือมันจะมีคนที่แบบเขาตกแต่งรถของเขาเป็นคริสต์มาสแบบเนี้ย ซึ่งมันน่ารักมาก
Sit pa.
ใช่ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้รถเราเราเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ หน้ารถเราก็เลยยับไปนิดนึง เหมือนช่วงนี้เราซวยกับเรื่องรถมากเลยเว้ยทุกคนแบบก่อนที่จะหมดปีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เพิ่งไปเปลี่ยนยางมาใช่ไหม แล้วพอหลังจากนั้นประมาณ สองสาม วัน เราก็ไปเหยียบตะปูเว้ยทุกคน หลังจากนั้นก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนยางใหม่ หลังจากที่เราเปลี่ยนยางใหม่ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วรถชนค่ะ เราไปจิ้มตูดเขา คือเราเป็นคนผิดนะ เราไปจิ้มตูดเขา ซึ่งข้างหน้าก็คือยับ ถ้าติดจมูกอันนี้ก็คือน้องเขาก็จะไม่น่ารักนะคะ ก็เลยต้องพาน้องเขาไปแปลงโฉมก่อนนิดนึง อยู่ไปจุ๊บ someone else
Oh yeah. From the back. This is her Christmas gift. I'm trying for my mom. When we don't listen, she can fight,
This is not the way.
fight us with this one.
Shut the
For Mama Danka. Okay, it's the right one. I got it.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว เราคิดว่าเราไม่น่าจะมีเวลาตกแต่งตอนนี้ เดี๋ยวเราน่าจะต้องมาตกแต่งตอนกลางคืน We gonna decorate at night time ใช่ไหม
อะไร Mm, don't have time.
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณห้าโมงเราจะออกไปทำธุระเนอะแล้วก็เดี๋ยวตอนประมาณมืดๆ ประมาณสองสามทุ่มอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะกลับมาตกแต่งต้นคริสต์มาสที่บ้านกันนะคะ ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้ว
Yes. กลับมากับเบียร์บาบันเร็ว
ก็คือเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำโซนนี้เนี่ยแหละเป็นโซนคริสต์มาสของเราเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นของที่เราได้มา แต่คือก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่ไม่ได้เกี่ยวกับคริสต์มาสเท่าไหร่ Ready ไหม
ใช่ let's do it. Surprise! First is broken, second cannot stay <laughs> straight, and it's red and it doesn't match anything. I don't know what we what we think last year, but it wasn't the right choice. <laughs> I'm shy, shy to show I cannot I cannot review it like that. Okay.
มันก็
If there is an open shop at the moment for Christmas decoration, I'll go buy.
Next time I get the smaller one.
It's like น่า เกลียด
น่าเกลียด
น่าเกลียดเข้าใจไหมน่าเกลียด
นี่ไว้ตรงนี้ด้วยเอามาผ่านผ่านรอบๆนิดหน่อย มีน้องนางฟ้าคอยเฝ้าประตูให้เรา
เก่งมาก
High five ทุกคนตอนนี้ก็คือ Danny กำลังอาบน้ำอยู่เนาะ เราจะเอากล้องมาแอบว่าเราแอบไปซื้อของขวัญคริสต์มาสมาให้ Danny เนื่องจากว่านางเป็นคนที่อาบน้ำเร็วมาก ก็คือเดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงนี้ นี่คือของที่ Danny อยากได้นะคะ ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวอันนี้ไปวางด้วย จะได้ Danny จะได้เดินเข้ามาในห้อง
ตอแหลโอ้โห
You like it ปะ
ใช่
This is the one you want ปะ Since last year ปะ
ใช่
ใช่ใช่เหรอ Are you sure that's the only one?
ใช่โอ้โห
By the way, you come in like naked like this, we have to get Yahoo! I don't sense. You like it ปะ
ใช่ I like it very much.
It's too big ปะ Let's go to the light หน่อย
Good part?
Not too big นะ You ต้อง put something else inside ด้วยไง
ดีปะ
ดี
ใช่ Let me try the other one, the other thing, the other gift.
แผนเซอร์ไพรส์ของเราสำเร็จ เย้ You surprise ปะ
ใช่ Yes, I'm really surprised, yeah. And I like surprises.
Is โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาทำคุกกี้บราวนี่คุกกี้กันแล้วเราก็จะมานั่งดูหนังกินป๊อปคอร์นชิมๆอยู่เป็นซานต้าเหรอ
ได้ ใช่
โอเคเรามาทำขนมกันดีกว่า วันนี้คุณผู้ชายก็จะมาทำขนมกับเราด้วยนะคะ
Okay, what's my job?
So first you gonna put chocolate for me for around, let's say, one hundred eighty ละกันไอ้ก็ไม่รู้อะแบบมัน anyhow มากๆเลย
<laughs>
เนื่องจากว่าเราไม่มีที่ตีแบบไฟฟ้านะคะ เราก็จะ manual ด้วยสามีของเรานั่นเอง
Zzz, babe, stop it.
อ๋อ
Zzz.
เว้ยซึ่ง ไม่แน่ใจว่า texture นี้จะได้หรือยังนะคะ เหมือนจะยังไม่ได้แต่เดี๋ยวขอลองดูก่อน <laughs> You look like holy holy Santa เลย
Achoo!
<laughs> I keep this. Oh
<laughs>
เจ็บเจ็บเจ็บนะ
Do- <laughs> Sorry.
เจ็บนะ You because you fat นั่นแหละเร็วจะได้ sleep ไหมเนี่ย นี่ก็ไม่ได้กินพอดี
<laughs> That was funny.
เอาทำต่อไม่ได้แล้ว Go baby go go baby go Oh, it sounds so wrong. <laughs> Yeah, do like that.
<laughs> I'm not doing it on purpose.
ไม่แน่ใจว่ามันพอหรือยังนะทุกคน แต่คิดว่าน่าจะโอเคประมาณหนึ่ง ขอใส่ไปเลยละกัน เสร็จแล้วนะคะทุกคน มันออกจะหนืดไปนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไง โอเค I'll teach you now later you can do นะ โอเค สักหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ปล่อยน้องเขาไปแบบนี้
มันก็อาจจะหนืดไปนิดนึงแต่ว่าเว้นระยะให้น้องเขาหน่อยเนาะให้น้องเขาไม่พื้นที่
ต้องขยายหน่อย มัน too close to each other you see ไหม
The French.
ไม่ได้
What? You took
อ๋อ <laughs> เราจะใส่เข้าไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ
Bye.
บาย
It's ready.
มันยังไม่เห็น look like the one เลย เอายัง
Oh. Oh, you put the M and M.
ใช่ This one look a little better.
More colorful. Nice.
There's a little crack over there and here นะ
What does it mean, this crack?
I don't know, just
<laughs>
just look like the original one นะ Happy birthday to you.
I don't have a birthday. <laughs> Now let me see.
มัน not exactly like what I want, but I think it's อร่อยนะ อร่อยปะ
Hello.
It's not bad นะ
I like it.
ไอเก่งปะ
This.
You ก็เก่ง Let's watch a movie ไหม?